พาทัวร์งานปฐมนิเทศ DPU ต้อนรับเฟรชชี่เด็ก 67 ปีนี้น้องๆ เขาได้เจออะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มด้วยช่วงเช้าน้องๆ ก็มารวมตัวกันที่ถนนสายกลาง ซึ่งเรามีกิจกรรมให้น้องๆ ได้ทำเพียบทั้งช้อปปิ้ง food truck ถ่ายรูปชิคๆกับ photo booth หรือจะฟังเพลงชิลๆกับน้องปิ๊งปิ๊ง8:30ก็ได้เวลาที่น้องๆ ต้องเดินขึ้นหอประชุมกันแล้ว พอถึงหน้าหอประชุมเขาก็มีกิจกรรมให้น้องๆเฟรชชี่กล้าที่จะเป็นตัวเอง โดยแสดงความคิดเห็นว่าอยากได้อะไรจากมหาวิทยาลัย โดยการหยอดลูกปิงปองลงกล่อง เราลองไปถามน้องๆกันดีกว่าว่าอยากจะได้อะไรกัน
เลือกงานที่ทำแล้วมีความสุขค่ะ
เลือกงานที่รายได้ดีครับ
ก็อยากได้เพื่อนและอยากได้สังคมที่ดีค่ะ
คาดหวังที่จะได้เป็นตัวเองในมหาวิทยาลัย DPU ค่ะ
คาดหวังกับความเปลี่ยนแปลงอยากให้เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่มันดีขึ้น
ตอนนี้ท่านอธิการก็ทราบเรื่องแล้ว มาดูกันว่าท่านอธิการจะพูดว่าอะไร
ที่คุณเลือกที่จะหยอดลูกบอลลงเนี่ยพวกเราพร้อมนะที่จะผลักดันให้พวกคุณเข้าไปสู่จุดนั้น เรามาส่งคุณครึ่งทางแล้ว แต่ที่เหลือ 4 ปีที่อยู่กับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยอาจารย์อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
เสร็จแล้วท่านอธิการของเราก็มาร่วมเล่นเกมแข่งเป่ายิ่งฉุบกับน้องๆ เพื่อแจก Apple Pencil 15 รางวัลเลยนะ น้องๆ จะได้เจอกับพิธีกร AI ได้พูดคุยกับรุ่นพี่ DPU ตัวท็อป ต่อด้วยโชว์สุดม่วนจอยจากเพื่อนเฟรชชี่เด็ก 67 เต้าหยองจากระเบียบวาทศิลป์ และที่สำคัญเขามีแจกลาบูบูในงานด้วย นี่แหละภาพรวมงานปฐมนิเทศ DPU ถูกต้องขนาดนี้ ต้องรีบๆมาเรียนกันแล้ว รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน